Air Carrier Copper สิบเอ็ด ล้ำกว่าเดิมสั่งงานได้ทุกที่ผ่านมือถือ ยาแคปซูลขมิ้นชันอ้วยอันจากอ้วยอันโอสถมีจำหน่ายตามร้านขายยาและร้านสะดวกซื้อทั่วไป สบู่วิพาดา ผิวสวยด้วยวิพาดา นี่เลยยาแก้ไอตราเสือดาวรสน้ำผึ้งผสมมะนาว แก้ไอขับเสมหะชุ่มคอ ยาแก้ไอต้องตราเสือดาว New Corolla Altis Feel it more
ทางนักเรียนไปด้วยกันนะครับเอาไหนขอเสียงจากน้องๆหน่อยแล้ว ผมขอบอกกับทุกท่านตรงนี้เลย ว่าถ้าพวกท่านไม่ถอยผมก็ไม่ถอยเช่นเดียวกัน
ยังไงคุณพิธาไม่ได้ ดวงของประเทศเราเนี่ย มันจะต้องมีแต่ผู้นำที่มีอายุ ถ้าคุณพิธาไม่ได้ พูดเลยว่า นองเลือด
สวัสดีพี่กิ๊กพี่บอลนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ
ครับ
อุ๊ยตกใจอะ
อะไรล่ะฮะ
เออ
ได้ยินคำสุดท้ายเมื่อสักครู่นี้ดิฉันช็อกเลยอะ
ทำไมต้องรีบช็อก
เฮ้ย
โอ้โฮ
มันมีความแปลกประหลาดตรงไหน ใช้กันให้เต็มที่นะกับคำว่าว่าที่นายกรัฐมนตรีเพราะ
เออ
ค่ะ
อืม
คำนี้จะเป็นคำสามัญของคุณพิธา มีการทำนายว่าจะใช้ได้แค่เนี้ยว่าที่นายกรัฐมนตรี นายกรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการคนที่สามสิบ
แต่ไม่ใช่คนนี้
ทำนายแล้ว
โอ
อืม
ทำนายไว้แล้วเรียบร้อยนะฮะ
้
รอติดตามรายละเอียดกันแล้วกันคำถามมี เดี๋ยวคำถามก็ขึ้นมา
ค่ะ
ครับ
หมออ๋องเหรอ หมออ๋องก็ลุ้นเก้าอี้ประธานสภาผู้แทนราษฎรเหมือนกันคำถามก็คือคุณพิธากับหมออ๋องจะได้นั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรี
เออ
และจะได้นั่งเก้าอี้ประธานสภาหรือไม่
อืม
อืม
ได้สิ ได้ทั้งคู่เลยก็เข้ามาตามเสียงประชาชน
ค่ะ
อืม
ต้องได้อยู่แล้ว หรือบางท่านบอกเอ้ยหมออ๋องก็น่าจะได้นะ
อืม
เลือกประธานสภาก็น่าจะได้
อืม
แต่คุณพิธาน่ะน่าจะเจอด่านใหญ่หน่อยฮะ สวอาจจะได้คนนึงอาจจะแห้วแห้วไม่ได้เปล่า
ไม่ได้
ไม่ได้คนนึง
ค่ะ
อืม
หรือเอาแห้วคู่ไปเลย
อ
ไม่ได้ทั้งคู่
ไม่ได้
ืม
เลย
ทั้งคู่ไปเลยนะฮะก็แล้วแต่ท่านจะอยู่ตรงฟากฝั่งไหนก็ตามทีนะครับ
ครับ
วันนี้ความเคลื่อนไหวเรื่องนี้ร้อนระอุแน่นอน การเมืองไทยอะไรอะไรก็เป็นปริศนา นอกจากการเมืองเป็นปริศนาแล้วว่าตกลงแล้วเนี่ยพิธาจะได้เป็นนายกหรือเปล่า
ครับ
ค่ะ
เออ
คดีต่างๆก็เป็นปริศนาหรือแม้กระทั่งบนท้องถนนขับรถกันอยู่ดีๆมีวัตถุปริศนาโผล่มาขณะที่เรากำลังขับรถฮะ ขนองฟ้าผงฟ้าผ่าเป็นประจำอยู่แล้ว
ไปสัญญาสาบานอะไรไว้อะ
อืม
ไม่เคยเลยบริสุทธิ์ใจจริงๆ
ค่ะ
เดินมาสะดุดหินอย่างเดียวแล้วนั่นเอง
อืม
<chuckles>
ครับ
พักครู่เดียวฮะและช่วงหน้าเนี่ยด้อมส้มอาจจะยังทำใจไม่ได้แต่รอชมก็แล้วกันฮะบรรดาด้อมส้มหากจริงจะยิ่งเจ็บเพราะว่าหมอปลายทำนายว่านายกคนต่อไปไม่ใช่พิธานะฮะ
อืม
อืม
ยังไงคุณพิธาไม่ได้ ถ้าคุณพิธาไม่ได้ เกาะแก้วตัวเนี้ย จะช่วยคุณพิธา ให้มีความอยู่รอด
ใครมีของดีมาจอยไปด้วยกัน บ้านและสวนแฟร์ Mid-Year สองพันยี่สิบสาม วันที่ สี่ถึงสิบสาม สิงหาคมนี้ ที่ไบเทคบางนา จองบูธด่วน ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง เก้า เจ็ด แปด สาม หนึ่ง ศูนย์
ร้อน
เบื่อ
อยากได้อะไรเย็นๆอ่ะ ได้ดิ ยังเอาอะไรอ่ะ
อะไรก็ได้
แล้วอะไรก็ได้คืออะไร
อะไรก็ได้ก็คืออะไรก็ได้ไง
มันคืออะไรเล่าอะไรก็ได้ไง
อะไรก็ได้
อะไรก็ได้ต้องลองก้า อร่อยซ่ามาพร้อมประโยชน์ วิตามินและลองกัน juice concentrate ลองก้าลำใหญ่ซ่า กล้าก็ลองเลย หาซื้อได้แล้ววันนี้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นและร้านค้าชั้นนำ
ผิวดู glow ใสด้วยแรงบันดาลใจจากคลินิกใน สามสิบ วิใหม่ L'Oreal Paris Glycolic Bright Peeling Toner ด้วย Glycolic ห้าเปอร์เซ็นต์ผิวดูสว่างใสใน สามสิบ วิแค่เช็ดผิวก็ดู glow ใส ใช้กับ Glycolic Serum เพื่อสี่พลังผิวดูกระจ่างใส จาก L'Oreal Paris เพราะเราคู่ควร
เติมคุณค่าให้เช้าที่ดี ด้วยโปรตีนจากไวตามิล ยาย ให้ผมช่วยนะ เริ่มต้นสิ่งดีๆ เติมโปรตีนจากไวตามิลกายพร้อมใจพร้อมเราทำได้
โลตัส Coin มีค่า มาสะสมและไปประจนภัยกับมิกกี้กัน
น่าสะสม
แค่ช็อปครบ หนึ่งร้อย บาทรับหนึ่ง coin สินค้าพิเศษรับ coin เพิ่ม แลกเลยถึง ยี่สิบ กันยายนนี้
ที่โลตัส Go Fresh
ซีรีแลคจูเนียร์ ห้าสารอาหารจากซีรีแลคจูเนียร์
มีห้าสารอาหารสำคัญ
พวกเราดูแลตัวเองขนาดนี้อ่ะ แต่ทำไมผมพวกเราเป็นแบบนี้อ่ะ
ลองนี่ Sunsilk Natural Bioactive ใหม่ ด้วยพลัง Moringa Oil และสารสกัดจากธรรมชาติ ช่วยฟื้นบำรุงล้ำลึกให้ผมดูแข็งแรงเงางามขึ้น ใหม่ Sunsilk Natural
ใหม่โลตัสขนมขาไก่รสหม่าล่า เผ็ดจัดจ้าน ใหม่โลตัสขนมขาไก่รสหม่าล่า ลองไหมล่ะ
ปุ๋ยตรากระต่ายชาวสวนยกให้เป็นอันดับหนึ่งผลดีลูกโตเต็มคันเกรดเอยกลังเลยแหละคุณพี่
ปุ๋ยตรากระต่ายอันดับหนึ่งในใจเกษตรกรใช้แล้วชัวร์เดะเดะ
ร้อน
งั้นลองฟิลน้ำแข็งใสไม่ใส่น้ำแข็ง
ลองไหมจ๊ะ
ใหม่ฮอนฟิลน้ำแข็งใส เย็นฮอนฟิลน้ำแข็งใส หวานเย็นชื่นใจใหม่ฮอนฟิลน้ำแข็งใสลองเลย
เพราะร่างกายเปลี่ยนแปลงตามวัย เลือกผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ใช่เซนทรัมซิลเวอร์ ห้าสิบ plus สูตรเพื่อวัย ห้าสิบ ปีขึ้นไป พร้อมวิตามิน บี หนึ่ง ที่มีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของหัวใจ เซ็นทรัมซิลเวอร์ ห้าสิบ plus
ซีรีแลคจูเนียร์ ห้าสารอาหารจากซีรีแลคจูเนียร์
มีห้าสารอาหารสำคัญ
กลับละต้องไปย้อมผมที่ร้านอีก ทำเองที่บ้านก็ได้ด้วยโอเคเฮอร์เบิลแค่ สิบห้า นาทีเอง ใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย โอเคเฮอร์เบิล
ใหม่โลตัสขนมขาไก่รสหม่าล่า เผ็ดจัดจ้าน ใหม่โลตัสขนมขาไก่รสหม่าล่า ลองไหมล่ะ
New Isuzu X Series มันมิดใหม่ Infinite X Life
ทำอะไรอยู่ครับ มาหอมกันก่อน หอม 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 กลมกล่อมจนหมดแก้วเลยนะ แค่ฉีกซองเนสกาแฟ Rich Aroma
ไม่อยากเสียลุคเพราะหัวมันจากรังแคมัน Head and Shoulders สูตรใหม่ บอกลารังแคมัน พร้อมให้ผมนุ่ม ดุจแพรไหม
ชุดพอใจบักเก็ตได้ละค่ะเออลูกค้าคะ หมวกค่ะ
ไม่ได้สั่ง
ฟรีค่ะ
ฟรี
ฟรีค่ะ
ต้องมีโค้ดไหม
ไม่ต้องค่ะ
ต้องแชร์ไหม
ไม่ต้องค่ะ
ติดแฮชแท็ก
อืม
สมัครสมาชิก
อืมอืม
เก็บแต้ม
อืม
ง่ายอย่างนี้เลยเหรอ
ง่ายๆอย่างนี้เลยค่ะพี่
ง่ายแค่นี้มีอยู่จริง ได้ทั้งไก่ทั้งหมวก bucket ฟรี เพียงซื้อชุด bucket เริ่มต้น หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ตรงนั้นเลย
เฉพาะจันทร์ถึงศุกร์ถึง ยี่สิบหก กรกฎาคมนี้
สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ไทยเบฟ อยู่กับคุณทุกช่วงเวลา โอ้โห บ้านพังแบบนี้แก้ด้วยเวเบอร์ เวเบอร์ ผลิตภัณฑ์ที่ช่างเชื่อใจ เจ้าของบ้านเชื่อมั่น
นักเรียนไปด้วยกันนะครับเอาไหนขอเสียงจากน้องๆหน่อยแล้ว ผมขอบอกกับทุกท่านตรงนี้เลย ว่าถ้าพวกท่านไม่ถอยผมก็ไม่ถอยเช่นเดียวกัน
ยังไงคุณพิธาไม่ได้ ดวงของประเทศเราเนี่ย มันจะต้องมีแต่ผู้นำที่มีอายุ ถ้าคุณพิธาไม่ได้ พูดเลยว่า นองเลือด
แค่ได้ยินก็ซูดปากแล้วอ่ะคุณผู้ชม
อืม
นายกคนต่อไปไม่ใช่พิธา
เหรอ
นี่คือสิ่งที่หมอปลายทำนายเอาไว้และหมอปลายทำนายแต่ละเรื่องนะคุณ
อืม โอ้โฮ <chuckles>
แม่น
ใช่ป่ะ
แม่นมาก
แม่นเหมือนตาเห็นน่ะ
ตรงมาหลายเรื่องแล้วนะคะเดี๋ยวรอติดตามเรื่องนี้ได้เลยค่ะคุณผู้ชมแต่ด้วยความที่เป็นคุณพิธาเนี่ยพิธา
อืม
fever มาตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งจนกระทั่งเราเลือกตั้งกันเสร็จแล้วเห็นผลคะแนนที่เทให้ก้าวไกลเทให้คุณพิธาได้เป็นอันดับหนึ่งซึ่งคนที่เขาไปเลือกตั้งแล้วก็เลือกคุณพิธาเนี่ยก็คาดหวังที่จะให้คุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปนะคะทีนี้เนี่ยคำว่าพิธามหาชนคำนี้ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยจริงๆมาเพราะว่าประชาชนต้องการคุณพิธาจริงๆไปไหนมาไหนใช้คำว่าห้างแตกได้ตลอดเลยค่ะ